จ้ะ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในเกม
สีเพยอ่ะ
Minecraft เอาชีวิตรอด100วัน EP
ไอ้เกลืออีกมา
2 ก็ต้องขอโทษด้วยที่ลงคลิปช้านิดนึงครับ เพราะว่าฝนตกบ่อยมากเลย
ของอัวไปไหนหมดเนี่ย
นะสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นกับน้อง2คนอีกแล้ว
ของมา
นะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังกันเลย ก็เริ่มมาก็ให้น้องแกหาของเตรียมตัวก่อนนะครับ
คลิปนี้เราไปลงเหมือง
ก่อนที่จะไปลงเหมือง
ใส่เหี้ยสองไอ้สัส
เหมืองก็อยู่ข้างหน้าบ้านผมนี่แหละไม่ไกลมากครับนะ
เอามา
ก็คือแบบต้องการที่จะหาของแบบชุดเหล็กอะไรพวกนี้ให้มันเต็มตัวก่อนที่จะไป อะไรนะ Nether เพราะว่าพวกเราก็กากกันทั้งคู่เลยครับนะไม่ได้เล่นมานานมากแล้ว นะให้น้องแกเตรียมตัวก่อนผมเองก็มีของพร้อม และก็ บ้านผมก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเป็น EP 2เนี่ยก็คือ ไป
พรุ่งนี้กูจะให้มึงภาค
ต่อเติมบ้าน
อย่างนี้
เยอะพอสมควรครับมีห้องใต้ดินมีอะไรอีกนิดนึงครับ ตัดมาก็มาอยู่หน้าเหมืองเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่น้องผมก็ตายไปแล้ว นะแต่ก็ผมต้องค่อยๆลงครับเพราะว่าของนั้นยังไม่มีอะไรมากมายก็คือ เนื้อเนี่ยก็มีเนื้อเยอะแยะครับ แต่ไม่ได้ไปฆ่านะแล้วก็มาเตรียม เป็นเสบียงหรือเป็นอาหารในการที่จะลงเหมืองก็เอาขนมปังมาก่อนแล้วกันนะ แต่ก็เอาจริงเหมืองเนี่ยผมก็สำรวจแล้วแหละแต่ยังไม่ได้สำรวจแบบละเอียด มากนะครับนะ คือ
คิดไปใช่ไหม
ไอ้ของที่มันลอยอยู่ตรงนั้นก็คือศพของน้องผมเอง
รถหาสเต็ป
ไม่มีอะไรจะเล่นครับ โดดตึกตายครับนะ เดินไปเดินมาก็เจอสลามอีกแล้วสลามปักอีกเลยครับสลามรู้สึกว่าสลามเนี่ยในเหมืองเนี่ยมันจะเกิดเยอะมากเลยนะครับนะก่อนที่ผมจะมาก็ฆ่าไปเยอะมากแล้วอ่ะ มันเกิดเยอะมากจริงๆอ่ะรู้สึกว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ฟาร์มสลามอีกที่หนึ่งดีเลยว่าแหละ นะ มันเกิดเยอะจริงๆอ่ะจริงๆผมก็ไม่ถนัดในการที่จะใช้ปุ่มไอ้นี่นะใช้ปุ่มไอ้ปุ่มบวกตรงกลางมันก็ผมก็ไม่ถนัดอ่ะ นะ โอเคก็ไปฟาร์มหาเหล็กหาอะไรกันเลยครับมา พอตัดมาเนี่ยก็เจอเพชรครับนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเพชรมันมาอยู่อะไรตรงนี้ครับก็คือแบบ แรกๆผมก็ไม่ได้ยังไม่ได้คิดนะว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่มันแบบมันลึกมากแล้วอะ ก็แรกๆก็ไม่รู้นะ ก็สงสัยอยู่เพชรมันอยู่ตรงนี้วะอะไรประมาณนั้นก็คือแบบ พอเล่นเล่นไปไปมามาเนี่ยก็คือมันเกือบถึง bedrock แล้วอะ พอตัดมาอีกทีก็ มาตามน้องก็น้องแกก็บอกว่า เจอที่อะไรนะ เจอดงเหล็กครับ ไปทางไหนมันก็มีแต่เหล็ก คือเหล็กตรงนี้นะในเหมืองนี่มันเยอะมากครับบอกเลย มันเยอะจริงๆบอกเลยคือแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ถ้ำเหล็กไอ้เนี่ยมันเขาเรียกว่าถ้ำอะไรวะ ดูคุณผู้ชมดูเอาเนี่ยดูดิเนี่ยเต็มเลยมันมีแต่เหล็กดูดิ เหล็กเยอะมากดูดิไอ้เหล็กเป็นก้อนไหนก้อนเนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี่ย คือมันเยอะมากอะเอาจริงๆดูดิ ขุดจนเบื่อน้องผมอะขุดจนเบื่อมันเยอะมากดูดิ เฮ้ยเยอะจริงอะ คือถ้ามึงมีเหล็กมันก็น่าจะมีเพชรให้กูบ้างอะไรประมาณนั้นและแล้วผมก็ออกเดินทางหาเพชรขุดแบบตรงๆไปเลยครับในเมื่อรู้แล้วว่ามันถึง bedrock แล้วก็มันน่าจะมีเพชรซ่อนอยู่บ้างแหละครับ ขุดตรงไปเรื่อยๆมันต้องเจอบ้างแหละครับเนาะ และแน่นอนครับสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ
ผมจะไปในถือ
นี่เธอ
เอ้าเจอเพชรแล้วอีกเค พูดปั๊บเจอปุ๊บเลย
พอแล้วได้เลยว่ะ
อย่าหาหน้าก้อนเดียวไม่เอา ไม่แน่อาจจะก้อนเดียว
และแน่นอนครับก็ได้4ก้อนเต็มๆเลยครับก็คราฟ PX ในการที่จะไปขุด
เออสองก้อนนะยิดแค่
อะไรนะ ไอประตูไอ้
เดี๋ยวยังได้สามก้อน
บล็อกไอ้ทำประตูไป Nether มันคือบล็อกอะไรนะผมก็ลืมแล้วด้วย มันคือ obsidian คิดได้เนาะกว่าจะคิดได้
สี่ก้อนนะ
ขุดได้แรกๆก็คิดว่า
เคได้เพชรแล้ว
น่าจะเจอ 4-5 ก้อนหรือ6ก้อนนะ ถ้าดีถ้าแบบเจอแบบ20ก้อนอย่างเงี้ยแบบที่น้องแกโม้นะก็ ได้ทั้งชุดได้ทั้งอะไรครับนะ แน่นอนไปใน Nether มันไม่รอดแน่นอนครับคือกากทั้งคู่ มีแต่พวกกากทั้งนั้นเล่นไหมครับ <laughs> ไป Nether แป๊บเดียวครับไปดูกันเลย โอเคตัดมาก็ทำประตู Nether เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางสู่โลกนรก อย่างแท้จริงก็ให้น้องแกเผาเหล็กไปก่อนครับเพราะว่าเหล็กต้องใช้แน่โคตรเยอะมากเลยแหละพอเข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนครับก็ต้องทำที่กั้นประตูเอาไว้เดี๋ยวไอ้แก๊สมันยิงประตูแตกครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องถึงใช้บล็อกไอ้นี่ครับมันต้องใช้บล็อกไอ้ ดินไอ้ไม่ใช่ดินไอ้หินไม่ใช่เหรอมันถึงจะทำลายไม่ได้ครับนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ครับประตูปิดเอาไว้ครับก็เดินออกหาปราสาท
ผมโง่ไอ้ช็อตโลมาละ
โอ้ยเชี่ยพังเลย
1-1แพ้อีอ่ะ
มึงต้องชดใช้ไอ้สัตว์
โดนM500ใส่หัว
ไปยิง
ยิงมาดิ ยิงมายิงมาสัตว์
ไม่เน็ตมันช้าเลยร้อยกว่าๆ
ยิงมา โดนไปนัดหนึ่งเต็มๆ
มันไม่มาปะ
ใครยิงกูวะ
กิวเลย
โอ้
เจอคอร์สขุดด้วยนะ
ครับพี่บ๊ายบายครับ
เลเวลมาแล้วพระเอกมาแล้ว
มาสิครับผมไม่เก่งไหมครับแต่ผมก็เอาเรื่องนะครับบอกเลย
เอาอยู่ดีๆมันก็มาล็อกหมูเฉยเลย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เอ้ยมาดิ
เฮ้ย เราเกิดไบโอมนี้ใช่ไหมทำฟาร์มกระดูกนี้
โอ้ย
และแน่นอนครับก็เจอปราสาทครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รู้สึกดีใจครับอู้เจอปราสาทแล้วว่า เจอปราสาทแล้วเข้าไปก็โอเค
กูจะเอาฟอเรนติโน
เอ้ยเจะเพชร เอ้ยไอ้เหี้ยตาย
ก็นั่นแหละครับเจอเพชรแล้วก็ไม่ได้ดูเลยว่ามันมีเจ้าถิ่นอยู่ เจอเพชรก็ดีใจครับแต่ไม่ได้ดูว่าเจ้าถิ่นอยู่แถวๆนั้นเขาคุมอยู่อะครับก็เลยอย่างที่เห็นครับแตก พอเข้ามาอีกทีครับก็เนาะก็ดูครับเกือบตายอีกแล้ว เฮ้ยนี่ เองเล่นอะไรอยู่ครับนี่ คือก็เข้ามาเอาของเอาอะไรตามปกติครับแล้วก็ เสียงไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครับ
เฮ้ยเจ๊อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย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 
ทะเลแน่กัน
โอ้ยมา
ก็นั่นแหละครับก็เข้าไป Nether ก็ไปเอาของอีกเช่นเคยครับ ว่าแต่จะปรับของแบบให้มัน ของไม่ตกมันก็ดูโกงเกินไปครับมันก็ต้องมีของตกของอะไรบ้าง เล่นอย่างนี้แหละมันสนุกดีครับ <laughs> กากกันทั้งคู่ก็ตายกันทั้งคู่ครับนะ ตัดมาหลายวันเลยครับก็คิดอยากจะสร้าง iron golem ครับเพราะว่าเหล็กมันเยอะเกินอยากให้ iron golem คุมโซนแถวๆนี้ครับให้ไฟกับไอ้พวกซอมบี้จะอยู่แถวๆนี้มันเยอะเกิน อยากให้ golem ไอ iron golem ช่วยจัดการหน่อยครับก็เลย ครับมาซะเลยเหล็กมันเยอะครับแต่ก็คนขุดมันก็บ่นอยู่ครับว่า ครับทำไมอะไรประมาณนั้นครับก็คือแบบ
เจ้าจงรอใช้ข้า
เองจะเก็บไว้ทำไมเหล็กมันเยอะ
ใช่ไหมน้อง
น่ะเดี๋ยวก็ไปขุดอีกเดี๋ยวก็ได้อีกครับคือเหล็กมันยังขุดไม่หมดเลยครับเหล็กอีกเยอะอีกเยอะน่าจะได้อีกสิน่าจะได้อีกสัก
มองหน้าไม่อยากมีเรื่องไอ้สัส เฮ้ย
สี่ห้า
ตามแดงกำขนาดนี้มึงดูมาเยอะนะเนี่ย
สี่ห้าสี่ห้า
ป้าไอ้นน
สี่ห้าช่องอีกหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
สี่ห้าโก
สี่ห้ากองอ่ะน่าจะประมาณนั้นครับคือมันเยอะจริง
แม่คือ45สเต็ป
ๆและผมก็มาปลูกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ไอ้แดงๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ soul sand หรืออะไรวะ
โซเซ
ไอ้ที่เอามาจาก Nether มันเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เอาไว้ปลูกที่เอาไว้ปรุงยา
โซเซน
soul sand น่ะน่าจะ soul sand
ไม่ใช่ไม่ใช่มันชื่ออะไรวะไอที่ปลูกดินมันคือโซเซนแล้วมันชื่อเหี้ยอะไรไม่รู้กูลืมละ
จริงๆน้องเองน้องแกก็ไม่รู้ผมเองก็ไม่รู้นะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ก็ช่างมันแล้วกัน แล้วก็น้องแกก็ทำ ฟาร์ม อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่ผมก็เดินไปมาก็เจอถ้ำอีกแล้ว รู้สึกว่าถ้ำแถวๆบ้านผมจะเยอะซะเหลือเกินครับนะก็ออกไปสำรวจซะหน่อยว่ามันจะมีพวก เพชรพวกอะไรอยู่หรือเปล่า แต่ก็ลงมาก็ไม่เจออะไรก็มีแต่เหล็กเหล็กก็แค่ไม่กี่ก้อนคือเหล็กมันเยอะแล้วครับไม่อยากจะได้แล้ว
ยูโนตี
นะก็คือมันน่าจะมีเหมืองแบบ เป็นรูเข้าเล็กๆพอเข้าไปแบบ เหมืองขนาดบักเอกอ่ะขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ยักษ์นั่นแหละหันไปซ้ายก็เจอเพชรหันไปขวาก็เจอเหล็ก หันไปข้างหน้าก็เจอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่ spawn ซอมบี้อ่ะได้ปั๊มเลเวลฟาร์มเลเวลหน่อยครับเกือบ
เออพี่เจิญ
ปรากฏว่ามันไม่มีครับ
เดี๋ยวต้องไปนี่ก่อนละไปตัดไม้ก่อน
พอตัดมาอีกทีก็มืดอีกแล้วครับก็ต้องพากันเข้านอนครับเพราะว่า ตรงเนี้ยซอมบี้มันเยอะ ซอมบี้มันเยอะมาก iron golem ก็ไม่รู้มันจะยืนทำไมก็ไม่รู้ครับนะก็ต้องพากันเข้านอนซะก่อนก่อนที่ซอมบี้ไอ้
ต้องนอนมืดแล้วมืดแล้ว
creeper มันจะบุกเข้ามาที่บ้านผมอ่ะผมเคยอยู่นะอยู่ดีๆไอ้ creeper อยู่ดีมันก็เดินเข้ามาที่บ้านครับแต่มันก็ดีครับแต่มันไม่ได้เห็นผมนะ <laughs> ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องฆ่ามันซะก่อนนะ ก็จำไว้ครับเวลา
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งทะลุไอ้โว
ไอ้คนข้างๆมันก็เล่น Free Fire อยู่ครับไอ้บงไอ้วออะไรของมันก็ไม่รู้นะ แทนที่มันจะมาช่วยผมพากก็แบบ ไอ้วอบ้าอะไรนะไอ้นั่นไอ้ Free Fire นะก็
ไอ้เหี้ยดู
มาต่อเติมบ้านต่อเลยแล้วกันครับเนาะก็ตรงนี้มันเป็นที่ ย่างเนื้อก็ต้องมีควันออกเลยออกจากบ้านหน่อยก็ต้องทำเป็นรู ไม่รู้ให้มันออกหน่อยมันก็ยากนิดนึงสำหรับผมผมก็ไม่รู้มันจะต้องวางยังไง ต้องหาวิธีนิดนึงอ่ะตรงนี้ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยตรงนี้ แล้วน้องแกก็ทำฟาร์มบัวเพิ่มครับ บอกเลยว่าผมเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมทำแค่บ้านแล้วก็สวนหลังบ้านที่เหลือน้องแกก็ซัดทั้งหมดเลย ทั้งฟาร์มอ้อยไอ้ฟาร์มอ้อยหรือเปล่า ฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มบัวและยังเหลืออีกพวกฟาร์มเหล็กฟาร์มทองอีกเยอะตั้งเยอะก็ต้องพากันแบบเอาชีวิตรอดอะครับ คือไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็ต้องมีฟาร์มวัวก่อนครับฟาร์มวัวแล้วจะเอาฟาร์มวัวเนี่ยไปเป็นฟาร์มในการเชือด เอาเนื้อมาหม่ำๆกับมาเด็กนั่นเอง
เลยครับไอ้นั่นกว่าไอ้ทอดไอ้นั่นกว่าไอ้แท่งไฟไม่ใช่แท่งไฟดิ ไอ้นี่โอ้ใช้เหล็กนี่ว่า
ใช้เหล็กด้วย นี่นี่นี่เหล็กนี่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 อย่าไปใช้นั่น
ใช้อะไรเรื่องกู
เอ้ย
สัตว์เอ้ยอย่าเยอะมึงอย่าเยอะไอ้พูดอย่าเยอะ
ไปว่าไปค้นหามันเลยนะ
หาเรื่องมึงไง
โอ้นี่ใส่เสียวอ่ะ
ก็อย่างที่เห็นแหละครับคือจะเอามาทำแบบ ท็อตมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยคือหวงเหล็กครับ
เหล็กอะไร นี่ไงอยากโซ่
อัวเป็นคนเก็บมานะเว้ยก็คือมันจะหวงไว้ทำไมอ่ะยังไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้วเดี๋ยวในอนาคตก็ต้องทำฟาร์มเหล็กอยู่แล้วนะ ผมมีไอเดียในการที่ทำฟาร์มเหล็กครับฟาร์มเหล็กขนาดบักเอกไม่ได้มาบักเอกหรอกมันก็ยากอยู่พอสมควรมันต้องใช้ ทั้งNPC แล้วก็ของ craft อะไรเยอะแยะมากมาย นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องหาวิธีวางไอ้นี่อยู่โซ่อยู่คือไม่เซียนครับต้องให้น้องแกจัดการครับตรงนี้
วางตรงไหน
นี่ไง
เออเซียนว่ะ
ไอ้เหี้ยคนลงไวจัด
คนเยอะจังวะ
ถ้าหากว่ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้ใส่หูฟังแล้วก็ เวลาที่ผมนั่งเล่นเนี่ยช่วง4 ทุ่มก็นั่งพากันนั่งเล่นหลายคนเลยแหละอีกคนนั่งเล่น
โอ้โหเซียนว่ะเซียนโอ้เซียน
Free Fire อีกคนนึงนั่งเล่น TikTok นะ
โอ้เซียนว่ะเซียน
แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP 3 เอาชีวิตรอด100 วัน
โอเคจบคลิปแล้วกัน
สำหรับคลิปนี้ผมกับน้องต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ